สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สนามบินนะครับ พาน้องๆมาฝึกบิน ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้บินไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ้ย ในไลฟ์เมื่อกี้ ที่ประกอบในไลฟ์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ กำลังประกอบอีกลำนึง เดี๋ยวมาดูว่า ท่าทางการบินจะเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวให้ฟิล์มปล่อยเลยนะ ปล่อยให้เพื่อน เข้าไหม เชื่อมถูกโหมดไหม ถูกโหมดอยู่นะ ดูกันไปยาวๆนะครับ ไม่ตัดไม่ต่ออะไรนะ วิดีโอนี้ อย่าตกนะเว้ย ขายหน้านะ เช็ค อันนี้แบตเตอรี่ที่บินไปแล้ว แล้วก็มาเสียบชาร์จอย่างนี้เลยนะครับ เช็คดีๆนะ โอ้โห โยกมา
คันเร่ง
คันเร่งเอาออกมาดีๆ
อย่างนี้เหรอ
อะไร
เช็คคันเร่ง
อ่ะ ลองเช็คดู
สัญญาณ
เช็คยัง
ค่อยๆยาว
ไป
เจิด โอ้ยมากๆลมแหงเลย
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิม เอาเลยเอาเลย ให้สัญญาณกันเอาเองนะ
พร้อม 3
โอ้โหไปแล้วใจเย็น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  ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร่งมาก มองเห็นเครื่องบินไหมนะ
เห็นไหมเอิญ
ในวิดีโออ่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รถมาแล้วนี่
เอาให้มันกลับมาชินๆก่อน ยังไม่ต้องบิน หมดขนาดนั้น
2
ไปไหนแล้วเครื่องบิน อ๋อนู่น ไหนวะ
3
โอ้ยมองไม่เห็น มันเสถียรไหม
ไปเขียนไหมเอิญ
เป็นไง ได้อยู่นะ
4
มองเห็นไหม
ระวังลมนะ ลมเอื่อยๆ
5
ข้างบนลมแรงไหมเอิญ แรงอยู่ใช่ไหม แค่ข้างล่างมันนิ่งๆ ไหนอะเครื่องบิน นี่นะ
หก
บรรยากาศดีครับ บินเองได้แล้วครับ เยี่ยม
7
ไปไหนละ นี่ ฝีไม้ลายมือโอ้โห จังหวะพลิกแล้วม้วน อย่าจ้อตัวเองมากนะมัน จะมุดไปข้างหลัง
9 9
บนไปก่อน ลมแรงเหรอ เนี่ยสองสาว ครบยังฟิล์ม
หยิบแล้ว
โอเคเดี๋ยววนไปเรื่อยๆก่อน เนี่ย มาดูมือสเต็ปมือหน่อย นี่เล่นแค่50เองไงใช่ปะ
อืม
โอ้โห ลงเองได้ไหม
อืม
<laughs> ลงเองมีช็อต
น้ำเยอะมาก
วู้ฮู้ มา โอเคเดี๋ยวเอาเครื่องบินลงก่อนนะครับอ่ะถ่ายให้หน่อย
ถ่ายยังไง
เถอะ เครื่องบินเป็นเครื่องบินนะ
ไหนวะ
เห็นไหม
เห็น
ถ่ายไป เอาไปตั้งให้นะรอบนี้ ยาฮู
มีนกด้วย
มา เครื่องบินลงนะครับ
ไปไหนแล้ววะ
นั่น เครื่องบินลงนะครับดูให้หน่อยมีคนไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่มีน้ำ
มีน้ำ มาแล้ว
ไหนวะ
เปียกไหม โอ้สปีดเปียกอีกแล้ว
เปียก
เปียกนิดนึงไม่เป็นไรไม่น่าจะมีปัญหาไม่ได้โดนน้ำเต็มๆโอเค เยี่ยมเลย
ยังจะช่วยอะไรไม่มีไม่ได้
ทิชชู่อยู่หน้ารถอยู่ตรงเนี่ย ขอบประตูข้างหน้า อาการเครื่องเป็นไงบ้างฮะ ดีไหม
ดีอยู่
บินดีอยู่ สปีดร้อนปะ
ถอดนั้นให้หน่อย
อุ่น
ถอดอะไร
มอเตอร์ก็ไม่ร้อน <coughs> เดี๋ยวต่อไป ถึงคิวลำนี้นะฮะ จริงๆบินไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ตัวนี้ต้องผูกสาย safety ไว้นิดนึงไม่งั้น เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมามีปัญหา เดี๋ยวมันจะไม่มีเครื่องไว้ซ้อม บรรยากาศดีมากครับวันนี้นี่ ดูไปยาวๆนะครับไม่ตัดนะ ขี้เกียจ เป็นไงบ้าง
ไม่มีไม่
ไม่ อย่าไม่เลย ไม่รอบนี้ไม่มีสปีดแล้วนะ อุ่นอุ่น มอเตอร์ก็ไม่ร้อน
เออเมื่อกี้ใช้รีโมทไหนอะ
ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ จะให้ดูสเปคตัวนี้ สปีด 40 แอมป์มอเตอร์2 แล้วนะ2815 1200 kV นะครับใบนี้ก็ใบ 10 ใบ 10 นิ้ว นะ อ๋อถ้าเกิดใครจำได้คลิป ลำนี้มันมีคลิปนะ ไอตัวที่แบกกระสวยอวกาศขึ้นไปปล่อยข้างบนนะครับ ลองไป หาดูย้อนหลังนะครับ ประมาณปีที่แล้ว <laughs> ชุบ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนโหมดกันอยู่นะ จูนวิทยุ
เชื่อมสาย เสียบแบตก่อน
อันนี้ไม่บินใช่ไหมลำนี้
ไม่
ไม่ละตอนนี้บินดีกว่า
โอ้ย
ฟริมนะชื่อโหมด นี่ มีเทคนิค กลัวลั่น มีจับใบพัดไว้ก่อน
นี่ กลืนกันปะนั่นปะ
มี กลัวแบตเคลื่อนนะครับก็เลยต้องหาอะไรยัดไว้
เอิญลูกโป่งมาใหม่ดิ
ประมาณนี้ก็พอแล้วปิดเลย เช็คแม่เหล็กเช็คอะไรดีๆนะมันดูดดีหรือเปล่า